ห้องเรียนปฐมวัยโรงเรียนวัดธรรมประสิทธิ์ ขอนำเสนอ กิจกรรมเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์เด็กปฐมวัย โรงเรียนวัดธรรมประสิทธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม ตั้งอยู่หมู่ 5 ตำบลคลองโคน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม นางนันทวดีเทียนชัย ผู้อำนวยการสถานศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 90 คน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1-3 และประถมศึกษาปีที่ 1-6
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัชยานามีผล เป็นคุณครูโรงเรียนวัดธรรมประสิทธิ์ สอนในระดับชั้นประถมวัยนะคะ วันนี้ก็จะมีคลิปวิดีโอภาพกิจกรรมการเรียนการสอนของเด็กๆในชั้นเรียน มาให้ได้รับชมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ
กิจกรรมฝึกสมาธิ ในช่วงเช้าก่อนเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะใช้กิจกรรมฝึกสมาธิ นักเรียน แรงเตะ แรงเขย่า กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องแรงจากสื่อของจริง และการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง กิจกรรมสร้างสรรค์ ทิชชู่มัดย้อม กิจกรรมนี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของสี การนำสีมาทำเป็นงานศิลปะ รู้จักขั้นตอนการทำทิชชู่มัดย้อม การลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เกิดความคิดสร้างสรรค์ และมีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง เกมการศึกษา บิงโกตัวเลขแสนสนุก นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขผ่านเกมการศึกษา รู้จักข้อตกลง กฎกติกาในการเล่นเกมบิงโก ประโยชน์ของกิจกรรม เกิดการเรียนรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ ทำให้นักเรียนมีทักษะการจดจำตัวเลข ช่วยฝึกสมาธิ ส่งเสริมทักษะทางด้านการฟัง ช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนและเพื่อนๆ นักเรียนเกิดความสนุกสนาน ไม่เครียด และสามารถเรียนรู้ได้เร็วจากการเล่นเกม